สวัสดีค่ะในเรื่องของบุคคลในไพ่นะคะ คิดแล้วก็คิดแล้วก็คิดแล้วก็คิดคิดอะไรเลยจ้า What are you thinking? โอ้ยจะไปไหนล่ะคะ จะไปหาใครอ่ะคิดถึงใครหรอ อืม ใช่ไหม คิดถึง third party เหรอ โอ้ย ชีวิตเนาะไม่พ้น ไม่พ้นแต่ อ่ะดูสิ third party เป็นไง อ้าว โอเค เนี่ย ระวังนะ ให้ระวังนะจ๊ะ third party อ่ะที่คุณ ทำอยู่อ่ะระวังนะจ๊ะ ระวังจะเกิดอะไรสักอย่างขึ้นกับคุณนะ อ่ะไม่เอาตรงๆนะ เอาเขาเรียกว่าอะไรนะ โรคโรคโรคสัมพันธ์นะใช่ไหม โรคติดต่อทาง ทาง เพศอะไรเงี้ยใช่ไหมเอาพูดตรงๆนะ ให้ระวังนะไพ่ใบนี้ออกมาเตือนนะคะ นะคะ ให้ระวัง ทำอะไรก็ให้คิด เออใส่มันก็ได้นะเออนั่นแหละถุงนั่นแหละถุงสกัดวิญญาณนั่นนะ เพราะสมัยนี้ใช่ไหม นะอะท้องก็ท้องใช่ไหมแล้วก็อะไรอีกล่ะ ใช่ไหมโรค มันก็มีเยอะแยะใช่ไหมโรคทางเพศสัมพันธ์อะไรเงี้ย เนี่ยไพ่ใบนี้ออกมาเตือนนะให้ระวังนะกับการที่คุณคิด คิดจะมีสิ่งเนี้ยทำสิ่งนี้นะ ใช่ไหม เนี่ย ซื้อพกไว้ก็ได้มั้งเธอเออเนี่ย จะได้ไม่เกิดนะ แต่ไม่รู้เกิดขึ้นหรือยังนะ แต่เนี่ย ไพ่ใบนี้ออกมาเตือนแล้วนะ ให้ระวังนะเพราะไพ่ใบนี้คือ ระวังจะติดโรค ทางเพศสัมพันธ์หรืออาจจะเป็นอะไรที่มันร้ายแรงกว่านั้นนะ โรคทางเพศสัมพันธ์บางอย่างมันก็รักษาได้ใช่ไหมแต่บางอย่างมันก็รักษาไม่ได้ใช่ไหม อย่าว่าฉันนะฉันอ่านตามไพ่นะ ขอโทษขอโทษขออภัยขอขมานะคะถ้าดวงนี้ บังเอิญไปเข้ากับในเรื่อง ของชีวิตของใครนะคะ ฉันขออภัยนะคะฉันไม่ได้ก้าวล่วงนะคะฉันอ่านตามเนื้อไพ่ค่ะ นะคะ เนี่ยไพ่มาเตือนนะถ้ายังไม่เกิดขึ้นก็ ให้ระวัง ซื้อไว้ก็ได้ถุงยางเออไม่กี่ตังค์หรอก อย่าเห็นแต่อะไรแบบ ชั่วขณะแล้วแบบ สิ่งชั่วแวบใช่ไหม แต่มันมีผลระยะยาวกับเรานั่นแหละ ก็ไตร่ตรองให้ดี แต่บางทีเวลาเรา กินเหล้ากินอะไรเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม คือมันจะ อ๋อ ใช่ไหม มันนัวเนียมัวมันนัวเนียมัวเมาใช่ปะ ให้ระวังนะจ๊ะ คุณคุณค่ะ อืม นั่นแหละ บอกสิ่งเนี้ยนะ โอเค ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟัง เตือนแล้วเด้อ เตือนแล้วเด้อ